สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงรายเดือนในช่วงของเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2567 กับ วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพยากรณ์ดวงรายเดือนนี้นะคะ เป็นภาพรวมค่ะ เข้าสู่เดือน 8 แล้วนะคะ ดวงของใครแต่ละคน ใครที่ยังไม่ได้เริ่มต้นบ้าง สารภาพมาซะดีๆนะคะ ถ้ายังไม่ได้เริ่มต้น ไม่มีคำว่าสายค่ะสำหรับการเริ่มต้น แต่ถ้าไม่เริ่มเลย โอ้โห มันจะเริ่มหมดปีแล้วนะคะ มันจะกลายเขาเรียกว่ามันจะยิ่งสายลงไปเรื่อยๆนะคะอ่ะเรามาลุกขึ้นทำอะไรใหม่ๆกันดีกว่านะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราจะเข้าสู่ในการพยากรณ์ดวงรายเดือนดังต่อไปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกันเข้าสู่การพยากรณ์ดวงรายเดือนนะคะ คงต้องพูดแบบนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเกณฑ์ราศีกัน หรือว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มลัคนาราศีกันก็ตามนะคะ ฟังไว้พอเขาเรียกว่าพอเป็นแนวทางนะ เพราะว่าไม่สามารถสมพงษ์สัมพันธ์กับทุกคนได้หรอกแต่รู้ไว้ใช่ว่าเนาะฟังไว้นะคะ เรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราจะร้อยเรียงกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นดวงการงานแล้วก็ตามต่อด้วยการเงินนะคะ ขาดไม่ได้เลยความรักในกลุ่มคนโสดและความรักอีกส่วนหนึ่งก็คือความรักของแนวคู่ครองนะคะ ว่าจะมีพลังงานอะไรให้เราได้บอกถึงความรักของคุณกันบ้างนะคะ ทีนี้เรามาเจาะกันที่ดวงการงานกันก่อนเลยนะคะต้องยอมรับว่า ราศีนี้นะคะ เป็นราศีที่เขาเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีค่ะส่งผลดีทั้งในเรื่องของดวงการงานนะคะ และดวงการเงินด้วยนะ ดังนั้นนะคะในช่วงนี้นะคะ ใครก็ตามที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ หรือ คนที่กำลังจะสอบการสอบการแข่งขันนะคะ หรือว่าเป็นสายสอบเลย สายชิงทุนเลย สายการแข่งขันเชิงความรู้นะคะ ประกวดประขันด้านความรู้ความสามารถนะคะ จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันระดับประเทศหรือต่างประเทศนะคะ หรือในเขตในโรงเรียนของเราหรือในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะ การสอบจะไปในทิศทางที่ได้คะแนนดีนะ มีลุ้นนะ มีลุ้นติด1ใน3นะคะ หรือมีลุ้นเป็นอันดับ1ไปเลยก็ได้แหมทีนี้ก็ต้องอยู่ที่ฐานดวงองค์ความรู้ของแต่ละคนนะ ดังนั้นภาพรวมดวงการงานในช่วงนี้นะคะ จะเด่น ไปในทิศทางของดวงการงานด้านการแข่งขันอ้าวขึ้นมาแล้วนะคะคำว่าแข่งขันเนาะ เพราะฉะนั้นคำว่าแข่งขันในที่นี้คือคุณจะเป็นนักเรียนนักศึกษาสอบอะไรก็คือการแข่งขันจะมีเกณฑ์ประสบความ สำเร็จนะคะเขาเรียกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนบางทีมันดูฐานดวงด้วยนะคะบางคนน่ะก็ born to be เนาะเกิดมาแล้วสมองดีเลยอ่านรอบเดียวก็ได้แต่บางคนอ่านทวนซ้ำๆซ้ำๆครั้งเนี้ยจะบอกได้เลยว่าความพยายามสำเร็จผลนะคะคำว่าซ้ำของคุณน่ะครั้งเนี้ยมันตอบโจทย์ละนะคะใครสอบพลาดมากี่ครั้งครั้งนี้มีเกณฑ์สำเร็จนะคะอ่ะคำว่าแข่งขันเริ่มต้นตั้งแต่นักเรียนนักศึกษาแล้วมาดูในเรื่องของดวงการงานที่เจาะลึกกันบ้าง คนทำงานเดี๋ยวจะบอกลักษณะของภาพรวมนะคะภาพรวมดวงงานใครที่มีลักษณะใกล้เคียงกับสิ่งที่ผู้ทำนายพูดออกมานะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าเกี่ยวกับเด็กคนทำงานเกี่ยวกับเด็กไม่ว่าจะเป็นหมอสูตินะคะโรงพยาบาลเด็กนะคะหรือว่ามูลนิธิเด็กหรือคนที่ทำเกี่ยวกับเนอร์เซอรี่เกี่ยวกับเด็กเล็กนะคะเด็กเตรียมอนุบาลหรือแม้กระทั่งการคนที่ขายเสื้อผ้าเกี่ยวกับเด็กอ่อนเด็กแรกเกิดเสื้อผ้าอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้จะไปในทิศทางที่ชัดเจนขึ้นดีขึ้นซบเซาก็ครั้งเนี้ยดีแล้วแหละจากนี้ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะดังนั้นคนที่ทำเกี่ยวกับเด็กนะคะทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นเนอร์เซอรี่ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้เด็กแรกเกิดเด็กอ่อนนะคะถือว่าไปในทิศทางที่ดีจะเป็นกลุ่มเด็กนะกลุ่มเด็กแรกเกิดเด็กอ่อนก่อนเข้าวัยเรียนนะคะ เนอร์เซอรี่หรือว่าอนุบาล1 2 3ยังนับอยู่นะคะแต่ประถมไม่ใช่นะคนนี้เนี่ยทำเกี่ยวกับเนี่ยนะคะเครื่องใช้ไม้สอยยิ่งเด็กแรกเกิดได้ยิ่งดีนะคะครีมบำรุงเด็กอะไรแบบนี้อาหารสำหรับเด็กวัยกำลังที่จะเริ่มมีฟันวัยกำลังหัดเดินนะคะ ใครทำอาหารด้านนี้ก็จะมีเกณฑ์ไปในทิศทางที่ดีค่ะนะคะหรือไปรวมถึงคนที่ทำแต่ว่าต้องบอกว่าสายงานนี้นะคะที่กำลังพูดถึงนะคู่แข่งเยอะก็จริงอยู่นะคะหรือว่าโรงพยาบาลต่างๆนะคะต้องระมัดระวังช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เด็กป่วยก็อาจจะมีก็เขาเรียกว่าคนไข้ก็คือลูกค้านั่นแหละนะคะคนไข้เยอะลูกค้าก็เท่ากับลูกค้ามากเมื่อเท่ากับลูกค้ามากก็เท่ากับเงินที่เข้ามามากดังนั้นก็จะมีช่วงนี้ก็จะมีเด็กป่วยนะคะอ่ะเกี่ยวกับเด็กทั้งหมดนะคะการแข่งขันก็จะสูงเช่นเดียวกันต่อมาค่ะอีกกลุ่มอาชีพหนึ่งคือกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของน่าจะเป็นภาครัฐมากกว่าโดดเด่นตรงไหนรู้ไหมโดดเด่นตรงงานจะเยอะขึ้นนะจ๊ะ งานเกี่ยวกับเรื่องของภาคประชาชนนะคะใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บรวบรวมนะคะสถิติรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นสายคอมพิวเตอร์หรือสายการเดินออกไปเคาะประตูบ้านเก็บรวบรวมสถิติหรือการเก็บในระบบ Data ข้อมูลผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์นะก็ต้องใช้คนอยู่ดีนะคะหรือว่าการ ไปเช็คนะคะหรือว่าฝ่ายบุคคลหรือการเช็คเกี่ยวกับเรื่องของคนนะคะหรือว่าการเช็คประชากรนะคะเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายดังนั้นมาสายขาดลา ดังนั้นคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับอยู่กับการเก็บประวัติเก็บข้อมูลสาย Data หรือว่าคนที่เก็บรวบรวมสถิติงานกลุ่มเหล่านี้นะคะงานคนทำงานภาครัฐภาคประชาชนนะคะจะมีเกณฑ์ทั้งในออฟฟิศและนอกออฟฟิศมีเกณฑ์ออกมาจะมีเกณฑ์เก็บเกี่ยวข้อมูลเกี่ยวกับภาคประชาชนมากขึ้นเหมือนสำรวจประชากรเลยนะ หรือว่าช่วงนี้อาจจะ มาเรื่องของการ จะเป็นอะไรเงินในกระเป๋าดิจิตอลอะไรหรือเปล่านะคะแต่บอกได้เลยคนที่เป็นราศีนี้นะคะเหมือนทำงานแข่งกับเวลาก็จะมีเรื่องของการฐานข้อมูลนะคะเกี่ยวกับฐานข้อมูลคนที่ทำด้านนี้ศึกษามาด้านนี้เรียนจบมาด้านนี้ก็จะมีงานนะคะหรือคนที่กำลังทำอะไรอยู่เกี่ยวกับด้านนี้ก็จะมีงานที่มากขึ้นผู้ตรวจสอบจะเป็นเกณฑ์ผู้ตรวจสอบนะคะผู้ดูแลสถิติผู้ตรวจสอบนะคะสรรพากรงานเยอะผู้ตรวจสอบบัญชีนะคะ จะเป็นสายตรวจสอบซะมากกว่านะคะออดิตอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นสายตรวจสอบที่ออกไปนอกสถานที่ด้วยมันก็จะมีงานที่เยอะขึ้นนะคะใครเป็นเจ้าของกิจการก็อู้ฟู่ไปนะช่วงนี้นะคะ ผู้ทำนายอาจจะพูดลักษณะอาชีพได้ไม่หมดนะคะแต่ใครที่ทำลักษณะนี้ใกล้เคียงกันเนี่ยสายตรวจสอบเลยนะชัดๆเด่นๆเนี่ยถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะคะฝ่ายบุคคลนะคะฝ่ายเก็บรวบรวมนะคะคนที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของกราฟการเช็คสถิติย้อนหลังตรงนี้ก็จะมีงานที่มากขึ้นนะคะต่อมาค่ะคนทีนี้ต้องถามว่าด้าน อาชีพตรงเนี้ยนะคะในคนของเกิดราศีเนี้ย การลงทุนค้าขายก็ดีนะคะการเกณฑ์ค้าขายก็ดีแต่ว่าอาจจะต้อง ระมัดระวังเรื่องของการโดนโกง ในช่วงนี้นะคะมันก็จะอีลุงตุงนางหน่อยมีทั้งมิตรแท้มิตรจอมปลอมแล้วก็มิจฉาชีพด้วยนะคะคนทำงานที่กินเงินเดือนนะคะอาจจะต้องระมัดระวังความผิดพลาดในการแบบคนโทรเข้ามานะคะกินเงินเดือนตรงนี้อาจจะเป็นบำเหน็จบำนาญคุณผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่นะคะดูแลท่านหน่อยนะคะอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอาจจะหลงกลมิจฉาชีพได้นะคะหรือแม้กระทั่งพวกคุณเองนะคะไปซื้อของได้รับสินค้าไม่ตรงอาจจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะคุณจะเป็นฝ่ายลงทุนค้าขายคุณค้าขายดีแต่ในขณะที่กลับกันถ้าคุณมาเป็นลูกค้าคุณระมัดระวังเรื่องของการโดนโกงนะคะดังนั้นในช่วงเวลานี้ถ้าคุณอยากจะทำหุ้นส่วนอยากจะลงจับมือกับเพื่อนจับมือกับพี่น้องจับมือกับครอบครัวทำธุรกิจการค้า ไว้ใจกันเองอะได้อยู่ค่ะนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเราต้องไปดิวไปสั่งสินค้าที่ไหนมาอย่าเพิ่งไว้ใจใครง่ายๆให้มันเป๊ะๆตามเอกสารสัญญานะคะ หรือถ้าคุณรู้สึกว่ายังไม่พร้อมตอนนี้ก็ชะลอการทำธุรกิจร่วมทุนไปก่อนก็ได้นะคะรอให้ทุกอย่างมันคลี่คลายนะคะเพราะว่าช่วงนี้เดือนที่มัน มีปัญหาฉุกละหุกกับมันกินถึง3สัปดาห์เลยสัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3แล้วก็สัปดาห์สิ้นเดือนคือสัปดาห์ที่4นะดังนั้นอาจจะกินยาวเพราะฉะนั้นต้นเดือนมันดูเบาๆนะพอเข้าสู่สัปดาห์ที่2อาจจะมีอะไรติดติดขัดขัดบ้างนะแต่ถามว่าผ่านไปได้ด้วยดีไหมผ่านไปได้เพราะดวงของคุณน่ะอยู่ในตำแหน่งดวงที่ดีอยู่ในเกณฑ์ดวงงานที่ดีนะคะโคจรในตำแหน่งที่ดีมันจะมีอะไรมาวัดความรู้ความสามารถแต่สุดท้ายพวกคุณเอาอยู่บทสรุปพวกคุณเอาอยู่ผ่านได้นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรมันก็เป็นเรื่องจุกจิกช่วงนี้บอกแล้วไง คนเยอะลูกค้าเยอะปัญหาเยอะก็จริงอยู่แต่ได้เงินเยอะมันก็ประกอบกันนะคะมันก็หยวนหยวนกันได้นะคะอาชีพค้าขายมีรายได้จากหลายทางนะคะบอกเอาไว้ก่อนถ้าลงทุนอะไรใหม่ๆเรามาระวังคนโกงนะคะคนทำงานกินเงินเดือนนะคะก็ต้องระมัดระวังพวกมิจฉาชีพทางโทรศัพท์ด้วยนะคะสายเงินเดือนสายบำเหน็จบำนาญอ่ะต้องระมัดระวังนะคะทีนี้คนที่ ถามว่า ด้านการงานภาพรวมก็คือประมาณนี้ก่อนนะคะทีนี้เรามาดูด้านของการเงินกันบ้างเนาะการเงินต้องบอกแบบนี้นะคะภาพรวมการเงินของคุณ ช่วงนี้มันเหมือนจะมีเกณฑ์ลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นบอกแล้วพวกคุณจะมีเกณฑ์ลงทุนเกี่ยวกับหุ้นส่วนใช่ไหมคะใครที่จะมีเรื่องของหุ้นส่วนหรือทำธุรกิจอะไรใหม่ๆมีการลงขันลงเงินกัน และก็คาดหวังเกี่ยวกับอนาคตที่สดใสนะคะบอกแบบนี้นะคะถึงแม้ว่าเราจะรู้ใจกันแต่ก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนเรื่องของงานก็คืองานเรื่องของเงินที่ลงทุนก็เท่าไหร่ก็ต้องจดนะคะต่อให้เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องหรือเป็นครอบครัวก็ต้องชัดเจนนะคะจริงๆทำด้วยกันได้ค่ะเพราะว่าเราต้องไประแวงคนอื่นนะทำด้วยกันได้แค่วางตำแหน่งหน้าที่ให้ถูกต้องเหมาะสมเท่านั้นนะคะดังนั้นจะมีเกณฑ์เรื่องของการใช้เงินเกี่ยวกับการลงทุนอะไรใหม่ๆการซื้อข้าวซื้อของการขยับขยายสาขาการต่อเติมการรีโนเวทร้านนะคะหรือการหาทำเลตั้งร้านการเซ้งร้านการเช่าร้านมันก็จะอยู่วนเวียนอยู่แบบนี้นะดังนั้นการเงินของคุณช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่ต้องวางแผนการเงินนะคะแล้วก็วางแผนเรื่องของรายรับรายจ่ายโชคลาภเด่นไง มันเด่นตรงโชคลาภนี่ไงดวงของคุณนะคะจากใครก็ตามไม่เคยถูกก็อาจจะมีลุ้นนะคะคุณจะมีดวงโชคลาภนะคะโชคลาภของคุณมาจากไหนได้บ้างหนึ่งโชคปากโชคลาภปากก็คือมันได้กินของอร่อยมีคนหยิบมีคนนึกถึงจากแดนไกลนำข้าวของอะไรมาให้คุณอร่อยอร่อยนะคะอาจจะเป็นเพื่อนเราในต่างแดนก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นลาภลอยลาภลอยก็ลุ้นเอาลาภลอยจากช่องทางของตัวเลขต่างๆนะคะหรืออาจจะเป็น โชคดีที่ลูกหนี้เอาหนี้มาคืนเห็นไหมคุณจะมีเรื่องของแบบโอ้โหสงสัยไม่คืนแล้วตามจนเหนื่อยแล้วเขาเรียกว่ามันหลุดความคิดไปแล้วคิดว่าไม่ได้ไปแล้วเนี่ยแหละค่ะก็เหมือนโชคดีที่เขาเอาหนี้มาคืนนะคะลูกหนี้อยู่ดีๆเดินกลับมาบอกเราว่าฉันมาพร้อมใช้คืนคุณละนี่คือเรื่องราวดีๆนะคะดังนั้นมีโชคค่ะโชคจากสิ่งที่เราไม่คาดฝันจากที่สิ่งที่เราคิดว่าไม่น่าจะได้หรือคาดไม่ถึงจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะใครที่ไปมี ลอตเตอรี่สลากออมสินสลากธกส.ซื้ออะไรอะไรไว้แล้วไม่เคยดูเลยอะไปอัพบุ๊กหน่อยไปดูหน่อยค่ะลอตเตอรี่ซื้อมาไม่ถูกเลขท้ายไม่ถูกรางวัลใหญ่ไม่ถูกเลขท้าย2ตัวไม่ตรวจแล้วปั๊บ รางวัลที่2 3 4เอ้ยอาจจะถูกนะคะเพราะฉะนั้นกลับไปดูก่อนที่จะหมดครบ2ปีนะเดี๋ยวก็ไม่ได้ตรวจกันพอดีนะคะอ่ะการเงินถือว่าค่อนข้างใช้ได้โดดเด่นพอสมควรนะคะถามว่ารายจ่ายก็บอกแล้วจากการลงทุนการต่อยอดนะคะจะมีรายจ่ายอีกบางตัวที่เพิ่มขึ้นมาที่ต้องระวังคือรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางค่ะไม่ว่าจะเป็นเดินทางไปเที่ยวเดินทางไปทำงานอะไรก็ตามเหมือนจะควักเนื้อก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยไปเบิกกับเจ้าหน้าที่หรือกับส่วนงานของตัวเองแต่ถ้าใครเดินทางคือมันจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องเสียเงินเกี่ยวกับการเดินทางเยอะนะคะขึ้นเรือ อะไรนะขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้นะคะขึ้นเครื่องบินช่วงนี้จะมีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับค่าการเดินทางค่ะไปต่อนะคะด้านของความรักกันบ้างไม่พูดไม่ได้นะไม่พูดละงอนใช่ความรักคนโสดนะคะทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะแหม การงานการเงินก็ไปในทิศทางที่โอเคนะ ความรักมันก็เลยดีด้วยนะแต่เอาเรามาแบ่งแยกที่คนโสดก่อนนะคะคนโสดเริ่มมีคนเข้ามาแล้วจ้ะ เหงานะนอน ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะ เมื่อไหร่ฉันจะมีแฟนนะคนอื่นก็ไปเที่ยวกันเรานอนเหงาๆกินขนมดูซีรีส์นะตอนนี้ค่ะ หัวใจของคุณจะกระชุ่มกระชวยแล้วนะคะคนโสดเริ่มมีคนเข้ามาทำความรู้จักนะคะรีบเปิดใจนะเพราะปลายเดือนนะคะจะมีเกณฑ์ลงจากคานค่ะโอ้โหพูดซะน่ากลัวนะคะมีคนเขาบางคนอาจจะเป็นช่วงคุยบางคนอาจจะคุยกันมาสักพักแต่เดือนนี้จะประกาศสถานะแล้วนะว่าเราเป็นแฟนกันแล้วนะจ๊ะหมามีการโพสต์บอกนั่นบอกนี่มีแฟนนะคะดังนั้นความรักนะคะคนโสดมีเกณฑ์พบเจอใครที่เพิ่งพบเจอครั้งแรกอาจจะอยู่ในช่วงของการพูดคุยแต่มีเกณฑ์พัฒนานะคะใครที่คุยกันอยู่บ้างเดือนนี้ก็จะมีความชัดเจนเรื่องของสถานะและจะไม่ใช่แค่คนคุยจะเป็นคนรักกันแล้วนะคะหรือบางคู่นะคะที่เป็นคนโสดหรือคนมีคู่นะคะที่ยังไม่เคยย้ายมาอยู่ด้วยกันอาจจะมีเกณฑ์มาอยู่ด้วยกันก่อนนะคะมาเรียนรู้การใช้ชีวิตกันก่อนนะคะอันนี้ก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะทีนี้เราไปดูนะคะในภาพรวมนะของคนที่มีคู่กันบ้างนะคะคนมีคู่ช่วงนี้นะคะ ต้องบอกนี้คนมีคู่รักนะคะจะเป็นคู่รักก็ตามหรือจะเป็นคู่แต่งงานก็แล้วก็ตามนะคะ แนะนำว่า มันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จาก คนรัก อยากจะแนะนำล่วงหน้าว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกรีดกราร์ดกระตู้ฮูดีใจกับสิ่งที่เขาทำค่ะบางทีก็อาจจะลุกขึ้นมาทำกับข้าวมาให้คุณทานโดยที่เขาไม่เคยทำมาก่อนให้คุณดีใจชมว่าอร่อยอยู่ดีๆเขาเซอร์ไพรส์พาคุณไปกินร้านแม้ว่าคุณจะรู้สึกเสียดายตามคุณก็ต้องบอกอร่อยเพราะผ่านการกลั่นกรองจากคนรักของคุณมาดีที่สุดต่อที่สุดแล้วดังนั้นนะคะคุณจะมีเกณฑ์ได้รับการเซอร์ไพรส์นะคะอาจจะมีเกณฑ์พาคุณไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์รอบ2จองโรงแรมพาที่พักไปล่องเรือไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ไปกินอาหารบุฟเฟ่แฟนอยากมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณในเดือนนี้ค่ะแม้ว่าคุณสิ่งนั้นคุณจะชอบไม่ชอบก็ตามแต่คุณต้องดีใจเอาไว้เพราะอะไรเพราะเขาตั้งใจนะคะความรักของคุณจะได้สดใสซาบซ่านะคะบางดวงนะอาจจะได้ไปมีเกณฑ์ไปเดินไปเที่ยวกันถึงต่างประเทศด้วยนะคะก็ถือเป็นความรักที่ดีค่ะนะคะคู่ครองความรักไปในทิศทางที่ดีทีนี้มันมีคู่บางคู่ที่ระหองระแหง ทะเลาะกันอยู่นะ ไม่สบายใจต่อกันนะคะคู่ใดที่ทะเลาะกันอยู่จะมีเกณฑ์ปรับความเข้าใจกันได้นะคะ คู่ใดก็ตามที่ขึ้นลงขึ้นศาลอยู่ก็จบที่การหย่าจากกันนะคะอันนี้ก็คือว่าเป็นเกณฑ์ของความสัมพันธ์นะคะเราไปว่ากันต่อที่ด้านสุขภาพกันบ้างนะคะสุขภาพของความของเขาเรียกว่าของดวงชะตาเนาะต้องระมัดระวังเรื่องของโรคเครียดนะคะความเครียดในการทำงานในการบริหารงานนะคะจะส่งผลให้คุณนอนไม่ค่อยหลับหรือว่านอนได้ไม่เต็มตื่นนอนหลับไม่ลึกอะค่ะนะคะทีนี้มันก็อาจจะส่งผลให้คุณน่ะมีเกี่ยวกับเรื่องของไมเกรนปวดนะคะปวดคอปวดสะบักบ่าไหล่นะคะหรือสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่านอนไม่เต็มที่เท่านั้นเองค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะกับภาพรวมดวงของคุณในช่วงของเดือนนี้เท่านั้นนะคะใช้วิจารณญาณฟังเพลินๆสบายๆค่ะแต่อยากจะบอกว่าคุณแกร่งมากพอแล้วค่ะอะไรก็หยุดพวกคุณไม่อยู่หรอกเพราะอะไรรู้ไหมกว่าคุณจะผ่านมาเจอคลิปนี้กว่ามาผ่านมาเจอเดือนนี้โหคุณผ่านมาหลายปีๆแล้วค่ะดังนั้นไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรคุณก็จะผ่านไปได้แต่ช่วงเวลาที่มีอุปสรรคมันก็จะดูเหนื่อยอกเหนื่อยใจหน่อยแต่ให้รู้ว่าคุณแกร่งคุณเก่งนะคะแล้วคุณก็จะผ่านไปแล้วคุณก็จะนับเขาดาวแล้วคุณก็จะต้องเริ่มต้นปีหน้าใหม่อยู่ดีนะคะดังนั้นทำชีวิตให้มีความสุขอยู่กับเส้นของความสุขของคุณให้เต็มใจเต็มเขาเรียกว่าเต็มหัวอกเต็มหัวใจนะคะฝากแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูให้ผู้ทำนายด้วยนะคะปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกท่านได้มีความสุขนะคะกับทุกๆเรื่องราวกับการเป็นผู้ให้ที่ใจดีให้กับผู้คนด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า